สิผ้ายาว จากข้าวนี่ละ อีกยี่สิบนาทีพะนะ คือโดนแต่เหรอ <laughs> อ่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ สิพาผู้บ่าวผู้สาว ไปรำวงบ่เนี่ย เข้ามาเข้ามาเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  ใส่ไว้ใส่ไว้เฮ้ บารุมารมวงหรือไม่ดูดกันช่องหรือไม่ดูดกันชาเฮ้ บารุมารมวงมาเดินจงกลมในดงชบาสาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงแล้วดูจากเสื้อสองแล้วมันตรงเข้าตาสาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงแล้วดู
พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยเลย
ใช่
จากเสื้อสองแล้วกระเถิบเข้ามา
ตัวหนัก
ยับเข้ามาเด้อ
ตัวหนักไม่ไหว
เฮ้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 
<laughs> อะไรอ่ะ พี่เล็ก
โอ้ฮะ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 โอ้แล้วไม่ดอกจำปีเฮ้ย
เออก็ได้อ่ะพี่พี่ ไอ้ยา
โอ้ฮะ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 โอ้แล้วไม่ดอกจำปาโอ้ไม่ดอก่จำปาเธองามจนเธองามไปแล้วเธอมีเรื่องเส้นตามเส้นมีมันบางแต่อายุสิบแปดตอนนั้นว่าอะไรอยากได้เดินได้ดันดีก็มาได้หมดตอนนี้ไม่มีตัวดีกันจังก็มาก็มาก็มาได้หมดเห็นอกเลยอยากจะซดก็เดินอย่าเพิ่งเก้ายองระวงกันอีกสักยกถ้าจะบัดจนจะเก้าปอกจะอากว่าในเวลาจะจะก็ก็แล้วเก้าออกแต่อยากสนุกยิ่งไปกว่านั้นก็จะก็จะเก้า
แม่ เย <laughs> หุ่นหนัก เออ ไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะมือ
อะไรโค้งลงไป
โอ้ฮะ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 โอ้แล้วไม่ดอกจำปีเฮ้
เอาลงไปพื้นนู่น
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
เออน่ะก็ได้อยู่
ได้แค่นี้
ฮะโอ้แล้วไม่ดอกจำปา
ค้างไว้ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ
เอวแม่ดอกจำปาอยู่ไหนเนาะ
ไม่ต้องโยกเยกดินะค้างไว้
อาซอยไว้ซอยไว้เฮ้เฮ้
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
ได้แค่ไหนแค่นั้นเดี๋ยว
มารุมารุมวงเราไม่ดูดกันชงเราไม่ดูดกันชาเฮีย
เปลี่ยนข้างมันจะได้ balance เปลี่ยนข้างหรือยังโอเค
มารุมารุมวงมาเดินจงกลม
อย่าไปฝืน
เนี่ย
ในดงชบา
เราขาด
สาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงแล้วดูจากเสื้อสองแล้วมันตรงเข้าตา
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ
สาวเอ้ยไม่ต้องกังวลแล้วดูจากเสื้อ
โอเค
เยี่ยมสามารถไว้ไปได้ด้วย
สองกระเถิบเข้ามา มารุมารมว้งเราไม่ดูดกันชงเราไม่ดูดกันชาเฮียมารุมารมวงมาเดินจงกลมในดงชบาสาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงแล้วดูจากเสื้อสองแล้วมันตรงเข้าตาสาวเอ้ยไม่ต้องกังวลแล้วดูจากเสื้อสองและกระเถิบเข้ามา
โอ โอ้ เออ สุดยอด สุดยอดสุดยอด แข็งแรงจริง แข็งแรง
เฮ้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 
คือชิบ จึ๊ด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ปิ้วปิ้ว
<laughs> เยี่ยม
โอ้เอาแล้ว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 ระวังเลือดตกสมอง
ขวัญใจรถแห่แน่นอนเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนพี่มาเอ็นน้องตอนนี้น้องก็เด้าไปขวัญใจรถแห่
เออหัวกันน็อกโอ้ยลิงลิงน้อย ลิงจักจัก นี่คุณตัวเบา
แน่นอนถ้าเกิดอายพร้อมลงมาเต้นกันดูไหมไอเป็นคนใจรถแห่เดี๋ยวมันก็ใจน้องละฉันก็เป็นคนชอบได้ไอเป็นคนใจรถแห่
<laughs> โอ้ยอย่าเลียนแบบเด้อ เดี๋ยวหัวนอกขึ้นมา
พิเศษขวัญใจรถแห่ทัดเจริญสาวสีสะเกตสุโภสุขอนจ้า
โอเคไหม ใช้ได้ใช้ได้ โอเค โอเค นั่นแน่ไงไง
เชิญมาเลยอายจ้าอยู่ตรงนี้น้องก็บอกมีใครมาสนุกเฮฮาเดินเข้ามาบ่มีพิษมีภัย
เอ้ย <laughs> อุ้ยแข็งแรงอ่ะ ตัวเบาเป็นนุ่นเออ เออเยี่ยมเยี่ยม
แข็งไม่แรง
ถึงน้องมีใจแต่ก็เป็นคนดังเปลี่ยนแม่งดับไปได้ก็เป็น
ใช้ได้
โอ้อันนี้ไม่ถึงหรอกพี่สูงเกิน
คนฟังอย่าเศร้ามากมายมาสนุกกับหมอลำมวนกับมวนได้บ่ต้องเลี้ยวพบกันเฮ้เฮ้เฮ้
อันนี้ต้องพวกนักกายกรรมแล้ว อืม
ขวัญใจรถแห่แน่นอนเพราะเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนพี่มาเห็นน้องตอนนี้น้องก็เด้าไปขวัญใจรถแห่
ต้องแต่งเลยนะฮะ นะ พี่นุชพี่นุชไม่เล่นเว้ย พี่นุชไม่เล่น
แน่นอนถ้าเกิดไอ้พร้อมลงมาเต้นกันดูไหมไอ้เป็นคนใจรถแห่แต่เป็นคนใจน้องละทั้งเป็นคนชอบได้ไอ้เป็นคนใจรถแห่ขวัญใจรถแห่
พี่นุชไม่เล่น เอ อ
แน่นอนเพราะเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนพี่มาเห็นน้องตอนนี้น้องก็เด้าไปขวัญใจรถแห่แน่นอนถ้าเกิดไอ้พร้อมลงมาเต้นกันดูไหมไอ้เป็นคนใจรถแห่แต่เป็นคนใจน้องละจะไม่ก็ยังชอบได้เป็นคนใจรถแห่
ดูนะฮะดูหน้าตานะฮะ ดูหน้าตานะฮะ เมื่อกี้ ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายคลิป เย่
วัยรุ่นจ้า ถ้าเตรียมพร้อมแล้ว ขยับเข้ามาเด้อ เฮ้ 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 ฮิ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  ชั่วโมง
กับอีกเก้า
โอ้โห เล่นน้ำแล้วปะเนี่ย <laughs> สุดยอด อ่ะจะพาเข้าป่าแล้วนะ หุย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 เฮ้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดโล
เมาเกลล่าสัตว์เมาเกลล่าสัตว์ข้าแช่คันข้าแช่คันนรกนั่งมันออกมาเอหมดนรกนั่งมันออกมาเอหมดมันฆ่าวัว
ใช่มันก็เริ่มจะไปแล้วล่ะ
มันฆ่าควายเอาเมาเกลล่าสัตว์เอาเมาเกลล่าสัตว์ข้าแช่คัน
แต่ถ้าแบบสถิติบ้านหนูไม่ค่อยมีหลง
ข้าแช่คันนรกนั่งมันออกมาเอหมดนรกนั่งมันออกมาเอหมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควายไปไป
ปกติมีอยู่ เหนียวเหนียวเหนียวมือมือนี่มันดอกไฟไม่ใช่เหรอ
เฮ้เฮ้เฮ้ สายติ๊กตอกสายติ๊กตอก
เป็นต้นไทรอ่ะเหมือนไฟไฟอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยวนย่อย เอาเมาเอายัง ฮิ ฮิ ฮิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สองถังขาด
เอาเมาเก ลาสัตว์เอาเมาเกลาสัตว์ข้าแช่คันข้า แชกันเดี๋ยวลกนั่งมันออกมาให้หมดเดี๋ยวลกนั่งมันออกมาให้หมด มันข้าวัว มันข้าควายเอาเมากลีลาสัตว์เอาเมากลีลาสัตว์ข้าแชกันข้าแชกันเดี๋ยวลกนั่งมันออกมาให้หมดเดี๋ยวลกนั่งมันออกมาให้หมด
ทำไว้แล้วใช่ไหม
มันข้าวัว มันข้าควายเอ้
<laughs> กล้วย
เย้
อย่าช้าเราสักนิดนึงแล้วกันครับเอาใจวัยรุ่นยาวๆรอบนี้อ่าฮะ โยโยโยอ่าฮะ สายไว้สายไว้วะ ยอมว่าเหนื่อยทั้งปีแต่ก็ทนเต็มที่ว่าไอ้นี่คือนี่ต้องมีฮา
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
น้ำจัดเลยก็แบ่งเบาๆ
เห็นไหมลูก
ความหนาวอันตรายก็จะฟังในดีที่จะมีดนตรีและก็ไฟแสงสีเป็นพยาน
เย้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 
เป็นพยานแหละ
ก็ทั้งที่ไม่ใช่หนึ่งก็ทั้งทีพวกเราคือนี่ต้องมีฮายอมว่า
ลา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 เอ
เยอะ เยอะ
อลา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 เอ
โอ้โห
อลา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 เออลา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 
จัดเลยจัด
ลาลาลาเอ
โอ้โห
อ
Let's slow me now listen
ดอกสวยนะ
เฮ้ เฮ้เฮ้ขึ้น
ขึ้น ให้สุดต้องโหลให้บิดบิด
ให้สุดต้องลงให้มิด
บิดบิด Let's slow me now listen more ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์ยาบ้า บรรยากาศแสนดีเพื่อนก็เสียจังเลยคนมาเก่งฉันก็เลยต้องกินตามกันอกหักทั้งปีนึกว่ามีแฟนใหม่ว่าจะตกงานถึงมาขึ้นบ้านเอาวันหยุดสงกรานต์บ้านบ้านเช็คเบนที่รักจะให้เราไปที่เปิดแบงค์ขวดใหญ่ร่ำรวยเงินทองหรือว่ามองมาเก็บแล้วเราเปรถไปก็เมาอ้วนทุกรายชีวิตที่คนเรามีก็ต้องไม่ลงอ่ะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงออกกำลังกายมีก็ต้องไม่ออก
ดูดีดูดีดูดีดง
ออกกำลังกาย
รถน้องอ้อยใช่ไหม
ลาลาลา ลาลา
ใส่ไว้ใส่ไว้ไว้ลูก
ใช่สองไหมเนี่ย